กัน ก็เข้ามาศาลาหลังที่ญาติโยมได้นอนอยู่นี่ ตั้งแต่ปี 2530 35 สุพรรณบุรี ได้มาประจำทอดผ้าป่าทอดกฐินจนศาลาหลังนี้แล้วเสร็จก็โดยการนำของ ร้อยตำรวจตรีกองแก้วสุขเจริญ ร้อยตำรวจตรีบุญชูสุขเจริญและก็อาจารย์สัมภาวรนนท์ ได้ชักชวนพี่น้องจากสุพรรณบุรี
เตรียมของเฮ็ดโรงทาน
ได้นำผ้าป่านำกฐิน หลอดไฟพัดลมที่เย็นสบายสบายนี้ก็จากสุพรรณบุรีทั้งนั้นในศาลานี้ตั้งแต่ปี 35 ปี 37 ก็ฉลอง และก็ต่อมาเรื่อยๆ ต่อมาเรื่อยๆก็สร้างศาลาหลังโน้นหลังนี้สร้างกติหลังนั้นก็เสร็จไป3 ล้านกว่า กติทรงไทยนั้น3 ล้านกว่าก็ ชมรมผู้สูงอายุจากสุพรรณบุรีโดยการนำของอาจารย์สำเภาเนาะคุณโยมสมใจ วิรนนท์ก็ได้ชักชวนคนตั้ง ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงได้มาร่วมกันคนละนิดคนละหน่อยคนละน้อยคนละมาก จนกติหลังนั้นเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นแล้วปี 2557 วันที่ 1 มีนาคม 2557 หลังจากเลิก ได้สร้างเจดีย์หลังนี้ก็พี่น้องจากสุพรรณบุรีได้มาร่วม กับช่วงระยะโรคโควิดนั่นก็ห่างกันไปหน่อยเนาะ เพราะว่าเราก็รักษาตัวของเรา หลังจากนั้นแล้วท่านก็ได้นำข้าวสารน้ำกฐินมาถวายก็พี่น้องสุพรรณบุรีได้มาเรื่อย จนเสร็จเรียบร้อย